ไหนมาหลักอย่างเบ็ดเท่าบ่ครับ
จังหวะนี้แหละเอาปิดไฟซุ่มไปเอา
เอาไอ้ปุ๊
ครับผม
เอาไปใส่ยัน
พาสาธิตไปนอนเมาเรากินบ่เบิ่งเจ้าของนี่วะ
เอาเมาก็เมื่อนะ
โอ้ยมันมืดย่านโค้งเลยไหม
กะเมาคักโพด มันมืด
ไฟกับบ่ติดนี่
เอา
โอ้ยเจ้าจงไปใส่หยังรู้นั่นนี่เอาก็เดี๋ยวก็จะให้ยืม
ใช่ครับ
นี่
โอ้ปาดสาธิตเบิ่ง
ไฟบังโอ๊กเจ้าเด้อเบิ่งเจ้าเด้อเบิ่งก็สิแยงนี่ทางเจ้าที่มือเอา
โอ้ ยสุดยอด
เบิ่งเบิ่งดูไฟไหมฮัน
มืด
ถ้าสมมติระหว่างทางเจ้าไปเจอ คนบุดีมีหลาย
อ่า
เจ้ากระพริบไฟใช่เลย นี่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 
โอ้ ยมีไฟกับพี่พวก
แสบตาเลย
ซอยจราจร
แมน
ไปไปเมื่อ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 
เฮ้ยเอ้ยเอาไฟให้เขาเจ้ายืมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เอาเอาไฟ
ยี่ห้อยังนี่
เอ็ม สิบเก้า เป็นไฟเครื่องบิน
โอ้
ส่องได้ไกลหนึ่งกิโลเมตร
ไป
เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวแห่งประเทศไทย นี่
โอ้
ลี่ก็มีนี่ถ้าเราเปิดลี่นี่ใช้ได้ สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมง
อืม
อืมแต่ถ้าเราเปิดแจ้งๆนี่ใช้ได้ สิบ ชั่วโมง
โอ้
นี่ เอาเจ้าเขาบ่ให้ยืมดอก เจ้าไปสั่งเอาเลยนี่ใน TikTok นี่
ทานไหมครับ
บังโอ๊ก
ติ๊กตอกบางอกโอ้สาธิต
มีเบอร์โทรอยู่ใต้โปรไฟล์เรานี่
โอ้ยสุดยอดเถอะวะ
เบิ้งพูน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 
อ๋อไม่แจ้งเถอะ
พูนพูน
งานย่ำเว้นเว้ย
อืม
เออ
เป็นไง
เอาเอาเอานี่เจ้าก่อน
เจ้าอย่าไปส่องขึ้นฟ้าแบบนี้เด้อเขาสิว่าไฟหมอลำซิ่ง
ไปยังครับ ไปมาลำซิ่ง
มันหุ้งครับ
โอ้แมนอยู่
เอาไฟหอยยืม
เอ อขอบคุณอะไรครับเออ
ให้เราไปซื้อเอาดีกว่าเฮ้ยอย่างเดียวน้องเฮานั่น
ฮะ
ฮะ
มามา
โอ้
ผมยืมก่อนผมยืมก่อน
ว่าไรดอก
ยเราเมื่อก้อนสัน
มันมืดพุ่นนะ
มือเจ้าสั่งเลยเด้อ
เอาเบอร์เงินมาเคลื่อนเด้อ
ครับผม
จะได้กระสั่งเอาบังโอ๊กติ๊กตอก
สั่งเลยนะครับนี่สองหน้าอาทิตย์ก็ยังหรอก
โอ้ยอย่าไปส่องตาเลยได้แสบเลย มันแจ้งครับ
โอ้ยสมพอตาบอดนะ เฮีย
ไปพักกันเมื่อทุกเจ้าหัน
ไปห้องโอ้มันยังเว้นเลย ลงย่างแล้วย่างดีๆมันยังนี่กินดีๆเราอะ
ตาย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 
โอ้ใครอยู่ไฟแจงอยู่ไปย่างต่อ โอ้ยเราพูดไงน้ำ ไปห้องเสด็จเมื่อห้อง โอ้ย ไฟหงไป ไฟหงไปมันกันโอ้ย
ลูก
น้ำพี่หมอมานะ
อุ้ยว่ามันไฟบีมพี่น้องเอ้ยห่านบอลมูตัวนี้ จะมันซาด